วิชาการศรีเกิดเปิดวัฒนธรรมจีนครั้งที่ 17 โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิด สอนเด็กเรียนรู้ตรุษจีน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นายวันชัย จงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย มอบหมายให้นายณรงค์ศักดิ์ เตือนสกุล รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย นางวังอ่อน มลิดิน รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย ร่วมเปิดกิจกรรม วิชาการศรีเกิดเปิดวัฒนธรรมจีนครั้งที่ 17 ที่โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิด โดยมีพระไพศาลประชาธรวิ หลวงพ่อพบโชค เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งเข้าร่วมในกิจกรรมด้วย โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิด เป็นหนึ่งในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครเชียงราย นางสาวสิริพัฒน์ ขติยะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิด นำคณะครูอาจารย์และนักเรียนเข้าร่วม โดยพิธีได้มีกิจกรรมแสดงศิลปะวัฒนธรรมจีนในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งจัดพิธีสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงานในโอกาสเทศกาลตรุษจีน โดยมีผู้ปกครองเด็กนักเรียนเดินทางมาร่วมในกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิด ได้มีการบรรจุการเรียนการสอนเรื่องของภาษาจีนกลางมาตั้งแต่ปี 2548 ดังนั้นทำให้โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีเกิด เป็นโรงเรียนที่มีการมุ่งเน้นเรื่องของภาษาจีน ให้เด็กเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรม รวมไปถึงภาษาที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในอนาคต รวมไปถึงการใช้ศึกษาต่อ จนนำไปสู่การประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ก้าวไกรนิวส์ รายงาน